สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับอยู่กับช่องmadoo poochannel ครับ วันนี้นะครับผมจะขอลงคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ติดตามเกี่ยวกับงานด้านช่างอยู่นะครับ ก็อย่าเพิ่งหนีหายไปไหนนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดจันทบุรีครับ สถานที่แรกนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆไปครับ เป็นที่กินปูดูเหยี่ยวนะครับ ที่นี่ครับชื่อว่า มณีแดงรีสอร์ทครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ ตรงบริเวณด้านหน้าที่เข้ามาทางปากประตูเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่จะต้องไปติดต่อเช็คอินนะครับ เพื่อที่จะรับกุญแจห้องนะครับ ตอนนี้ก็เช็คอินเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปดูภายในรีสอร์ทนะครับแล้วก็จะไปดูห้องพักกันเลยครับ เราขับรถชมวิวกันมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงในโซนของที่เป็นบ้านพักแล้วนะครับ ที่นี่นะครับเขาก็จะมีจักรยานนะครับให้สามารถจะปั่นไปเที่ยว ภายในได้นะครับ จักรยานจะมีอยู่เยอะมากนะครับ แทบจะทุกจุดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านหลังที่ ได้จองเอาไว้แล้วนะครับ ตัวบ้านนี่เขาก็จะปลูกอยู่บนน้ำเลยนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ อันนี้บ้านเลขที่ 25
น่ารักแน่นอน
ทำไมมันยังเย็นอยู่เลยอะแสดงว่ามันเพิ่ง
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเลยครับ นี่นะครับ ภายในห้องนะครับ ที่นอน4คนเลย
หลังจากที่เราได้เก็บข้าวของเข้าในที่พักแล้วนะครับ พอถึงช่วงตอนประมาณบ่าย 2:30 นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีกิจกรรมแรกนะครับก็คือเขาจะพาเราไป ล่องแพดูเหยี่ยวนะครับ เพื่อนๆตามไปดูกันเลยครับ
เล่นมุกก็ดู เล่นมุกก็ดูเสลอที่เอาจนหนักฉันเบอร์มันตกข้างช้างทางเมนแล้วเธอก็เงียบสนิทแสงแอร์ก็ดังสนั่นไม่รู้ทำไมตัวฉันถึงอยากจะรักแค่เธอไม่รู้จะทำไงต่อไอเรามันลงไม่หล่ออยากโทรศัพท์ไปหาก็เพราะเธอทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตา มาสาดมันละลงคอเดี๋ยวไม่พอ
มาแล้วครับเพื่อนๆเหยี่ยวแดงครับ บินมาโฉบปลาโฉบกุ้งตามหลังแพเรามาเลยนะครับ
ทุกวันให้รักด้วยแตกเทเทเทยกขึ้นเท ทุกวันไม่แปลกเจอแต่คนไม่รักดีโอ้ย แต่ก็ยังละมาลอง ขอบคุณนะฮะแล้วกันครับตอรอครับผม เฮ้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  เล่นมุกก็ดูเฮ้เล่นมุกก็ดูเสลอจริงๆละ ชะอูชะอีชะวาเส้นไหลเฮ้เฮ้ชอบจริงๆเธอเอ้ยรักจริงๆสาว
ดูดีกว่าน้อย สิบินหาปีไกล
นะครับสำหรับด้านหน้าที่เห็นเป็นขวดลอยน้ำอยู่ทั้งหมดเลยนะฮะที่สำโรง
หลังจากที่เราได้ล่องแพเปียกกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ที่เห็นเป็นขวดพลาสติกลอยน้ำอยู่นี่นะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้ไม่ใช่ขยะนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับเขาจะทำเป็นฟาร์มหอยนางรมนะครับ ซึ่งเป็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดจันทบุรีเลยครับ
ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะล่องแพกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ จุดต่อไปนะครับเดี๋ยวเขาจะพาเราไปตรง จุดที่ว่าจะให้เราลงเล่นน้ำกันนะครับ ที่เห็นตีคู่มากับเรานี่เลยนะครับอันนี้เป็นแพแห้งนะครับ ลักษณะจะเป็นแพสองชั้นนะครับ ด้านบนเป็นหลังคาแล้วก็ขึ้นไปยืนถ่ายรูปด้านบนได้เลยนะครับ
คนที่มันช่ำชองในความรัก
ขอท่าประกอบเพลงด้วยครับ ชอบชอบ คนไม่มีแฟนยาวไปยาวไป
นะครับด้านหน้าเห็นแล้วฮะแพโฮมสเตย์เพื่อนบ้านออกมาแล้วนะฮะเป็นแพเปียกเหมือนกันนะฮะแพเปียกนั่งแบบนั้นเลยแพแห้งจะมีที่เราที่เดียวนะครับผม
เปียกแน่ๆเลย
ครับตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ หลังจากที่เขาได้จอดแพให้พวกเราเล่นน้ำกันอย่างเต็มที่กันทุกๆคนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับเข้าไปที่ที่พักของเรานะครับ ซึ่งในที่พักนะครับ ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับ รอให้เพื่อนๆเข้าไปเล่นกันอีกครับ ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมวยทะเลกันก่อนเลยครับ นี่นะครับ อ้าว ยังไม่ทันชกเลยครับ ล่วงไปแล้วครับ ล่วงน้ำไปแล้วครับ
เอ้ยได้แล้วได้แล้วอีกนิดอีกนิดอีกนิด เย้
วันนี้ไม่มีแมวไม่มีเสือครับ มีแต่คนหน้าตาดีๆ ทำตัวเป็นเสือสุดท้ายเห็นกลายเป็นเหยื่อเยอะแยะนะฮะ <laughs>
ภายในรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ เขาก็ยังทำเป็นจุดท่องเที่ยวอื่นๆอีกนะครับ ตรงที่เห็นตรงนี้เขาก็ทำเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ เป็นป่าชายเลน แล้วก็ทางด้านบนนะครับ จะทำเป็นหอคอยขึ้นไปนะครับ เป็นที่จุดชมวิวนะครับ ถ่ายรูปด้านบนได้นะครับ เราก็จะพักกันที่นี่คืนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเที่ยวที่อื่นต่อไปครับ สำหรับที่ต่อไปนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปชมโบสถ์เซรามิกนะครับ เป็นโบสถ์เซรามิกสีน้ำเงินนะครับ ชื่อว่าวัดปากน้ำแขมหนูนะครับ อันนี้ถ้าผมเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่โบสถ์แห่งนี้นะครับ ก็นับว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะครับ ของจังหวัดจันทบุรีนะครับ จะมีลักษณะเป็นลวดลายที่พื้นโบสถ์นะครับ สีน้ำเงินตัดกับพื้นสีขาวนะครับ เหมือนคล้ายๆกับภาชนะลายครามที่ทำมาจากเซรามิกในสมัยโบราณนะครับ แตกต่างจากอุโบสถทั่วๆไปที่เราเคยพบเห็นกันมานะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเดินทางไปสักการะเจดีย์นะครับ ที่บ้านหัวแหลมครับ สำหรับเจดีย์นี่นะครับ ลักษณะจะเป็นเจดีย์เก่าแก่มีอายุมากกว่า 200 ปีนะครับ สันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ให้กับชาวบ้าน ในสมัยก่อนซึ่งชาวบ้านจะทำประมงเป็นอาชีพหลักนะครับ จะมีการออกเรือซึ่งเป็นการเสี่ยงอันตรายนะครับ เขาเลยสร้างเจดีย์อันนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับชาวบ้านในสมัยก่อนๆนี้ครับ ต่อไปเลยนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปชมถนนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นถนนที่สวยที่สุดหนึ่งในประเทศไทยเราเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นจุดชมวิวเนินนางพญานะครับ ถนนเฉลิมบูรพาชลทิตนะครับ ซึ่งเป็นถนนเลียบทะเลเมืองจันทบุรีนะครับ ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับตั้งแต่ชายทะเลทางด้านเหนือสุดนะครับ ไปยังชายทะเลด้านใต้สุดนะครับของจังหวัดจันทบุรีนะครับ จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะครับเป็นจุดชมวิวจุดถ่ายรูปนะครับ สำหรับจุดชมวิวเนินนางพญานี้นะครับ จะตั้งอยู่บนเนินริมถนนนะครับใกล้กับหาดคุ้งวิมานนะครับแล้วก็ปากอ่าวคุ้งกระเบนนะครับ เป็นจุดชมวิวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรีนะครับ สำหรับจุดชมวิวนี้นะครับเขาก็ทำเป็นลานจอดรถอย่างดีเลยนะครับ มีจุดบริการนักท่องเที่ยวมีบันไดทางขึ้นนะครับ ทำรั้วกั้นเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวครับ ที่ต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูภาพวาด3มิตินะครับ ของอาจารย์สมเกียรตินะครับ สำหรับบ้าน3มิตินี้นะครับตั้งอยู่ในชุมชนบ้านเรือจ้างนะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับอาสนะวิหารพระแม่มาลีนะครับ ก็จะมีเป็นซอยเล็กๆนะครับ เราจะต้องเดิน มันจะมีป้ายบอกครับเป็นป้ายบอกทางเดินเข้าไปในซอยนะครับ จนไปถึงบ้าน3มิตินะครับจะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะไปตลอดทางเลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เดินทางมาเที่ยวที่โบสถ์อาสนะวิหารนะครับของพระนางมาลีนะครับ ก็สามารถที่จะเดินต่อมาที่บ้าน3มิติหลังนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆลองชมความงามของภาพ3มิติของอาจารย์ไปเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่ผมมานะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับ ได้เจออาจารย์สมเกียรติซึ่งเป็นเจ้าของภาพนะครับ ซึ่งแสดงอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ นี่นะครับอาจารย์สมเกียรตินะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบลงที่บ้าน3มิติของอาจารย์สมเกียรตินี่นะครับจันทบุรีนี่นะครับยังมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆนะครับอีกมากมายนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจก็หาโอกาสมาท่องเที่ยวกันได้นะครับ ก่อนจบนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกับผมครับในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ